運命だとか未来とかって言葉がどれだけ手を伸ばそうと届かない場所で僕ら恋をする。運命だとか未来とかって言葉がどれだけ手を伸ばそうと届かない場所で僕ら恋をする。
ตอนนี้นะครับเราก็จะไปคามิโคจินะฮะ เราก็อยู่ที่สถานี อ่าซาวาโดะนะครับ ซาวาโดะ นี่ครับใบไม้เปลี่ยนสีนะ ช่วงนี้กำลังสวยเลย มาซื้อ ticket ก่อนนะ นี่ซื้อตั๋วแล้วเราก็รอรถ อ๋อ จุดซื้อตั๋วก็จะมีห้องน้ำนะครับ บริการ
เรากำลังรอนะคะ รอขึ้นรถบัสไปที่อุทยานคามิโคจินะคะ ซื้อตั๋ว ไปกลับคนละเท่าไหร่พ่อสองพันแปด
ใช่
สองพันแปดร้อยเยน
And clearly I don't see myself upon that list. I'm not looking for somebody with some superhuman gift, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Do-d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 o. Do-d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 o. And clearly I don't see myself upon that list. She said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gift. Some
เด็กๆตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นมากเพิ่งตื่นค่ะ ตื่นเต้นมาก
มีกล่องสุ่มไหม
จะมามีกล่องสุ่มอะไรบนเขา <laughs> คือย่าพูดว่ามีกล่อง
ไหม
ไม่น่าจะมีเป็นธรรมชาติลูก
พ่อบอกว่ากล่องสุ่ม
ตื่นเติงเริงเถอะ
ถามว่ามีกล่องสุ่ม
ไม่มี ไม่มีกล่องสุ่ม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実
บอกไว้ให้ดีเด้ถ่ายรูปไว้ด้วย
แต่ถ้าซื้อหกคนจะถูกกว่า
するのもっともう戻れなくたって。
ไม่รู้เอาเราเต็งลองคูณก่อนดิ นี่นะคะ ก็จะเป็นตั๋วแบบนี้ อันนี้หกคนหกคน
มันก็ มันก็ตกไปกับคนละห้าร้อยอ่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพันเยน ใช่เหรอ อะไรหมื่นห้าหกคนมันจะห้าร้อยยังไง
นะ
หมื่นห้าหารหก หารหก หารหกก่อน สองพันห้าอันนี้สองพันแปด
คนละสองพันห้าปกติคนละสองพันแปด คูณ
เต็งลองหาร
สองพันห้าคูณศูนย์จุดสอง
อ่าไป เด็กๆไป
ไปยังไง
ไปกลับ สองพันแปดร้อย เยนนะคะ Kamikochi ไปไปไป อึสฮ่าอีหมู ใช่ไหมคะ
発車します。ご注意ください。
นั่งรถประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ก็จะถึงจุดอุทยาน แจ็คเราจะเลือกลงจุดไหน
お降りの方は降車ボタンを押してお知らせください。お知らせがなければ通過してまいります。白骨温泉、乗鞍高原方面行きバスをご利用のお客様はお乗り換えでございます。The next stop is お降りの際は事故防止のため、バスが停車するまでは席をお立ちになりませんようお願いいたします。次、停車いたします。
พี่จะถาม
อ๋อ
ได้
ตรงนี้เดินไกลนะ สถานีแรกนะ
ถามได้ไง พี่จะขึ้นไปก่อน
ไม่ก็ลงมาถ่ายรูปบอกพี่ออยลงสถานีแรกเลย เดี๋ยวโทรบอกพี่ออยก่อน เราลงสถานีแรกนะคะ นี่ ถ้าน้ำจากตรงนี้เราเดินไปเรื่อยๆประมาณหลายกิโลมาก
And clearly I don't see myself upon that list. She said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking
ตรงนี้เหรอ
somebody with some superhuman gift, some superhero, some fairy
มีสะพานไหมแจ็ค
Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. And clearly I don't see myself upon that list. She said, where'd you wanna go? How much you
นี่นะคะ มีสะพานไหมแม่
อืม
อุ้ยแต่ตรงนี้สวย ว้าว เฮ้ย จุดนี้สวย นี่ทุกคนดู นี่สวยมาก ว้าว สวยมาก สวยมาก ค่ะ แล้วทิ้ง Kamikochi แล้ว เย้ ภูมิใจทำดีๆ นี่อ่ะ นี่นี่
สวยมากเลย มันไม่มีหิมะแต่มันเย็นมากเลยนะ
นี่ มีหิมะอยู่ข้างบนลูก เดี๋ยวกลับหลังกล้องให้เห็นนะ
ไหนหิมะแม่
ปิ้ว นู่น สวยไหม
ยะเราไม่ได้อยู่จุดสูงสุดมันมีสูงสุดกว่านี้
ไปได้อีกหลายสถานีแม่
ตอนนี้เรากำลังจะ เดินลงไปถ่ายรูปนะครับ เราอยู่ที่คามิโค โอเค เนี่ยครับ น้ำใสมากเลยนะ
ภูมิใจไม่ลงมาเหรอ
ภูมิใจกดน้ำ
โอ้ยบอกก่อนห่วงจริง
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เราก็เดินทางมาจากมัตสึโมโตะนะครับ เมื่อคืนนี้แล้วก็มาจอดที่สถานีนะครับ อะไรนะ
คาวะเฮ้ยสถานี
ไอ อม
โช
อะไรโดโด
ซาวาโด
ซาวาโดะนะครับ สถานีซาวาโดะนี่สวยมากเลย
หลายชื่อเลยแม่
ซาวาโดไปพอใจ
สวัสดี
ซาวาโด
<laughs> ซาวาเดะซาวาโดะซาวาโดะ
ลุงลุงไปหาลุงพงษ์ลุงพงษ์อยู่นู่น
ค่ะ
ใกล้ทานน้ำแข็ง
คามิโคจ
อันนี้อันนี้อันนี้บึงบึงอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้
ิอ่า บึงหนองโคตร
บึงน้ำตก แต่น้ำใสดีนะ น้ำใสอยู่ว่าไป เอาถ่ายรูปไหม โอ้ร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนขอถ่ายรูปเดียว โอ้ร้อนมาก
พ่อ
พอใจเงยหน้ามามองแม่นิดนึง พอใจเงยหน้ามองแม่นิดนึง
มีหยกไหม
อุ้ยก้อนหินสีฟ้าเหรอ
อืม
โอ้ยเย็นดี ใบเมเปิ้ลอุ้ยน้ำอย่างเย็นเลยลูก น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมาก
น้ำเย็นมาก คนเยอะอยู่นะ แต่ว่ามีแดดมันก็เลยอุ่นๆ ถ่ายรูปสวย
น้ำเย็นมาก แม่น้ำเย็นมาก
อย่าโอ้ย
แม่บัตเตอร์หนูกันน้ำได้
มันกันไม่ได้นะ
น้ำเย็นมากเลย
นี่แม่ดูไม่เปียกเลย
ลองดูลองดู
อ่า
หนูลองดูแล้ว
หนึ่งสอง
ตอนนี้เรามาถ่ายพรีเวดดิ้งให้คู่นี้ก่อนนะคะ
สาม หนึ่งสองสามนะ
เด็กผู้หญิงคนนี้
หนึ่งสอง
ไม่ว่าวิวจะสวยขนาดไหน ถ้าเจอน้ำกับหิน
อ่ะ ชีวิตหรู
ถ่ายรูปคู่กู
สีฟ้า
ร้อนไหม
แม่ก็สีสีฟ้าเป็นสี่เหลี่ยม
ใช่
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะ bus station Kamikochi นะฮะ
ถึงแล้วนะคะ อันนี้คือจุดสิ้นสุดที่เราต้องลง จะมีรถบัสจอดเยอะๆๆๆๆ
Bus station นะ
bus station
คามิโคจ
ค่ะ
ิ
อาหารหลังไปมันก็จะมีร้านค้า มีร้านข้าวนะ แล้วก็จะเจอสองแสนนี้อยู่
เว้ย ใครวะเนี่ย สองตัวนี้ จะหยัง
เรามาถึงจุดสะพานแล้ว
พอใจเดินเดี๋ยวก่อนรอก่อนรอพ่อแม่ก่อนพอใจ
คามิโคจิ หนู หนูหยุดก่อนลูกเด็กๆ
พอใจพอใจ
ภูมิใจพอใจนั่งตรงนี้ก่อน รอคุณย่าก่อนลูก
นั่งรอก่อน
รอคุณย่าก่อน
ลงมาลงมาพุด คนเขาเดินนะ
ย่าไปไหนอะคะหนูนั่งแยกแค่นี้เองทำไม
ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ ถึงอีกแล้ว อุ้ยสวยจัง พอใจสวยไหม
สวย
โอ้ พอใจสวย สวยมาก หนาวมาก อางนยิ้ม สวย นี่ ยืนตรงนี้ก็สวย
เจอมีจระเข้ป่า
หลบเลยลูกหลบก่อนลูกแป๊บนึง
พาดหนาว พาด
เอาฉันแล้วเขาไม่เห็นอะไรสีแบบนี้อ่ะฉันจะให้เห็นภูเขาตรงนี้แหมทำยังไง
แจ็ค แจ็ค
ต้องมาทำ
เออฉันก็งงอยู่ว่าเขาไปอยู่ตรงนั้นทำไมไม่ก็มันเห็นภูเขาแหมเมื่อกี้แหม
ว้าว
แล้วเราหันไปหาต้นไม้ต้นไม้มันเป็นของ
เครียดไทยนาบูดอยู่หน่อยก็เลย
นี่ครับ ต้อง
เอ้า
<laughs> ต้อง
กับว่าไปอย่างกับว่าไปจักยานยืนเมืองเขาอยู่ไหน
ต้องถ่าย feel นี้ก่อนนะครับช็อต feel อ่า
แล้วก็ว่าว่าอยู่ไหนไปไปตรงไหนเอ้าคือแบบ
เอาเขาบอกกันโอเคได้อยู่นั่นติ
ฉันไม่ใช่หัวหน้าทัวร์
เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ไป
บอกกันโอเคได้อยู่นั่นติไอ้เลยเออพวกมึงสิว่าว่าไหน
ไปให้ศาลตัดสินนะครับเพราะว่าตกลงกันไม่
เครียดตอนไหนเนาะก็เลยยัง
บอกว่าให้หยิบโทรศัพท์บอกว่าให้หยิบโทรศัพท์ก็ไม่
ลงตัว
เออก็เท่านั้นไงมันไม่เกี่ยวอะไรเลย
หยิบ เอามันไม่ใช่เท่านั้น
ปาเราเดินดีกว่าใจเย็นนะ
เกินไปยังเห็นมันเกินไป
มาเร็ว เดินนี่นะฮะ คามิโคชิเดินมาเร็ว เดินผ่านไป เดินผ่านไป โอเค
นะเห็นไหมเขาได้อยู่ข้างหลังเรา ไป ข้ามไปแล้วมันคืออะไรพี่
สะพานกับปะ
เอาอย่างนี้พี่ ไอ้กับพี่ออยจะว่ายน้ำไป เราถึงจะได้ช็อต
เป็นผีผีแมว
มันร่วงจะหมด
ไปเดินเดินผ่านไป อ่าตอนนี้อยู่ไหนคะ
อยู่คาวากุจิโกะอ๋อที่ไหนวะ
คามิโคจิ
<laughs> คามิโคจิ
กูมาเงือแท้
อยู่อยู่คามิโคจิค่ะ ถึงแล้วนี่ เห็นไหมเทือกเขาแอล Japan สวยมาก แล้วแกถ่ายแนวตั้งทำไมก่อน แล้วจะเอาไปลงวิดีโอแนวนอนยังไงก่อน
เหรอ ตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่คามิโคจิค่ะ
คามิโคจินะครับ
นี่สวยมากเทือกเขาแอล Japan สวยมากสวยมาก
สวยมากเลยนะครับ
หนาวมาก เดี๋ยวไอ้จะลงไปว่ายน้ำนะคะ เราจะได้ช็อตเด็ดๆนะคะ
เฮ้ย ไป ก่อนจะเตียวโดดเดี๋ยวขอถีบลงก็ได้นะ
ไม่ไหวไม่ไหวหนาวมาก เต็งพาไปถ่ายตรงนั้นหน่อยได้ไหม
ว่ายข้ามไปเลย
ว่ายข้ามไปเลยเหมาะมาก
สวยมากครับผม เนี่ยฮะ
สวยมากหันไปทางผู้สาวสวยมาก
นี่คามิคุจินะฮะ ห่างจากทาคายาม่าประมาณ ห้าสิบโล คืนนี้เราจะพักที่นั่นกันนะครับ เรายาวมาจากโตเกียวนะครับนี่ก็สามคืนแล้ว
นาริตะ
คืนที่สี่ก็พักทาคายาม่าแล้วก็เข้าโอซาก้านะครับ
แรปเตอร์มาแรปเตอร์มา
ภูมิใจใส่รองเท้า
ไม่มีรองเท้า สไปโนซอรัสมา
แจ็คคามิโคจิใช่ไหมคุณประสิทธิ์คุณเล่นอะไรเขาถ่ายคุณ
คุณประสิทธิ์เฉียดแต่มือถือนะครับ อันนี้ก็สายหัดไลฟ์สดใหม่ๆนะครับ
น้ำตก
นี่หัดสายหัด
น้ำตกบ้านเขาน้ำสวยมาก
สายหัดไลฟ์สดใหม่ๆนะครับ
บ้านเขาสวยมาก ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้ว
เออดูสองคนนั้นสิเขาทำรายการ อืม ถ่ายรูปให้กันอยู่นะครับ น้ำใสมากนะครับ
วิดีโอไหม เดี๋ยวนะ ต้องต้องอย่างนี้ก่อนเนาะต้องคุณหนึ่งสองสาม
แกดูนั่นสิที่รัก
ดูแล
เห็นพระทางซับจังไหม
นี่อะไรอ่ะ
ไม่เคยเห็น
เมื่อกี้ด่ากัน
มันตามหมดเนี่ยผมยังแค้นใจอยู่
ผมมีหลักฐาน เดี๋ยวผมเอาไปตัดต่อให้ลงให้ดู
เครียด แต่เบื่อ
<laughs>
แม่ก็เลยบอกว่า โอ้ no
No no
โอ้ no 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 เด็กๆมาเร็วพอใจ
พูดถึงเนื้อม้านี่มันนุ่มดีนะ
เมืองนี้ไอ้เมืองเมื่อกี้ที่เรานอนอ่ะเมื่อคืนอ่ะ
ใช่แต่ว่าบ้านเราเนื้อม้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ Kamikochi ครับ
เออ ชอบไหมลูกสวยไหม
ใช่ครับสวยมากเลยดูสิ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 
เออ
สวยไปหมดเลย
สวยไปหมดเลย หายไปหมดเลยเหรอลูก
ใช่
ไป ไปเร็ว เด็กๆมา
พอใจครับมัน
พ่อแจ็คไปไหน
ป้าป้าแซลมอน
ไปเฮ้ยระวังรถจอดก่อน คาเมล่า
ส่วนผมก็กำลังบันทึกอยู่ครับ ผม cameraman ใช้แว่นตาบันทึกนะครับ
เออเขาใช้แว่นตา
เห็นได้กับแว่นตา
เฮ้าหนีพลุงพลังมาล็อกมาแลกกล้องสองโตสามโต เอาขอยางฟังหน่อยพี่พงษ์ ฮะ
แยกมันออกจากกันขนาดไหนมันก็มาเกาะกันเหมือนเดิม
อุ้ยเกิน เกินมาก
เกินเบอร์เนาะเกาะแขนกันงองแงงงองแงง
คุณอ่ะคุณอ่ะ
อ๋อแต่นะ
อุ้ยเอาไปซะไปซะ
เออ
แม่ก็บอกเอาไปซะลูก
หนัก
เกินเราอ่ะ
เออเดินไปอย่างนี้ได้อยู่แต่ว่าอย่าวิ่งลัดหน้าลัดหลัง
จะกลายเป็นคนปรสิต
เออ
เอาพ่อหนาวไหม
หนาว
เออสวยไหมที่นี่พ่อ
สุดยอดขนาดว่ายี่สิบองศาเนี่ยมันเย็นเลย
ฮะยี่สิบแล้วเนี่ย
เออ
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ที่ไหน
ดูเมื่อกี้มันบอกยี่สิบองศา
ป้าแต่ว่ามันหนาวมากเลยนะ
หนาว ไม่ใช่สิบสองสิบสามเลย
มันเย็นน่ะมันเย็นเหมือนในยูตู้เย็นเลย สวยไหมพ่อที่นี่สวยไหม
สวยอยู่ บอก
สวย คามิโคจิ
ใบมันผลิ ใบไม้มันผลิเฉยๆเหรอ
ได้ยินแต่เสียงพอใจนะคะ นี่นะคะเราก็ล้างล้างออกหน่อยมันหวาน อ่าเราก็มากรอกน้ำกินแมนบ่ล่ะ
Drinking water
นี่ไง drinking water
นะ
ใช่ อ่าแซ่บๆจ้า
น้ำธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวกินให้ดู
แซ่บๆจ้า <laughs> ไปเถอะเร็วๆขากลับขึ้นรถบัสต้องต่อคิวยาวมากๆเลยนะคะนี่ต่อมานานอ้าอย่าเดี๋ยวกล้องตก
And clearly I don't see myself upon that list. こんな人生嫌や。来世は東京のイケメン男子にしてください。
運命だとか未来とかって言葉がどれだけ手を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 運命だとか未来とかって言葉がどれだけ。